สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้นะครับมาพูดถึงเสือแล้วก็พูดถึงความเก่าของงากันนะครับ พี่ๆเพื่อนๆก็จะได้รู้ ไปด้วยกันนะครับว่า แบบไหน คือเสือของหลวงปู่ แล้วก็ความเก่าแบบไหนถึงเรียกว่าถึงยุคนะครับ เสือหลวงปู่เนี่ย อันนี้ผมจะพูดถึงรุ่นหนึ่งก่อนนะครับ <coughs> รุ่นหนึ่งที่ สร้างวัดทุ่งนะครับ รุ่นหนึ่งเนี้ย ก็จะสร้างประมาณปี 40 นะครับ 4140 ก็จะสร้างพร้อมกับ รูปเหมือนนะครับ รูปเหมือนงาแกะรุ่นหนึ่งนะครับ สร้างพร้อมๆกันนะครับ <coughs> เพื่อนๆเห็นอะไรไหมครับ คือ ความเก่าเนี่ย เท่ากัน แต่สีเนี่ยแตกต่างกัน แต่ถึงยังไงอ่ะ ก็ยังมีความเหลืองความฉ่ำอยู่นะครับ เพราะว่าเสือเนี่ย เสือ <coughs> พี่ท่านเนี้ย เขาได้มาเนี่ยเขาจะเลี่ยมเลยนะครับ ใส่พลาสติกเลี่ยมเลย เพราะฉะนั้นงา เสือเนี่ยจะ ไม่โดนเนื้อไม่โดนฝุ่น นะครับ ก็จะเป็นลักษณะขาวๆแบบนี้ แต่ถ้าส่องจริงๆจะไม่ขาวนะครับ จะอมเหลืองๆนะครับ แต่รูปเหมือนองค์นี้นะครับ ก็จะ ของผมเองนะครับ ก็จะเอาไว้ข้างนอก แต่ว่าก็ไม่เคยโดน สัมผัสเนี่ยจะน้อยมากนะครับ จะน้อยมาก <coughs> ถ้าเกิดรูปเหมือนหลวงปู่เนี่ย ใส่กรอบพลาสติกเนี่ย ก็จะขาวๆแบบนี้นะครับ จะไม่ขาวแบบไม่ขาวจั๊วไม่ขาวโอโม่นะครับ เสือหลวงปู่เนี่ย ต้องดูศิลปะอย่างเดียวไม่ได้นะครับ ต้องดูความเก่า เสือตัวนี้อายุประมาณ 20 กว่าปี เพราะฉะนั้นความเก่าจะไม่เก่าฉ่ำนะครับ ถ้าใคร เคยเล่นสายหลวงพ่อเดิม งานเนี่ยจะมีหลวงพ่อเดิม หลวงพ่อมุ้ย <coughs> นะครับสองยุคนี้ความฉ่ำจะแตกต่างกัน หลวงพ่อมุ้ยเนี่ยจะเหลืองฉ่ำเลย จะเหลืองมากจะฉ่ำมาก แต่หลวงพ่อมุ้ยเนี่ย จะไม่ฉ่ำเท่าไหร่นะครับ จะออกขาวๆคล้ายๆหลวงปู่นะครับ แต่ว่าจะขาวกว่าจะเหลืองกว่านะครับ เพราะว่าอันนั้นท่านสร้างก่อน แต่ว่าสิ่งส่วนใหญ่ของพ่อมุ้ยนะครับ ก็ จะมีอยู่ในเลี่ยมพลาสติกเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นใครดูความเก่าไม่เป็นเนี่ย ก็ระวังด้วยนะครับระวังด้วยเพราะว่า ทำเก๊ออกมาได้เหมือน เพราะว่างานทำมือเนี่ยจะไม่เหมือนกันทุกตัวนะครับ จะไม่เหมือนกันทุกตัว เพราะฉะนั้นถ้าใครดูความเก่าไม่เป็นเนี่ย ก็ดูที่มานะครับดูที่มาให้ดี ที่มาก็ต้องดูด้วยนะครับว่าคนคนนั้นเนี่ย มีความน่าเชื่อถือแค่ไหน เป็นคนลักษณะยังไง อย่างที่ผมได้มาเนี่ย ถ้าไม่ใช่พี่ท่านเนี้ยผมก็ไม่เช่านะครับเพราะว่าพี่ท่านนี้ก็นำพระหลวงปู่มาให้ผมเช่าตลอดบ่อยๆนะครับ เพราะว่าพี่ท่านนี้ ก็คอยช่วยวัดทุ่งนะครับอยู่ตลอดแม้กระทั่งตอนนี้นะครับแม้กระทั่งตอนนี้ ที่ไหนมีงานนะครับ คนนี้ก็จะไปช่วยตลอดนะครับ ไปช่วย ทั้งวัดในสาขาหลวงปู่แล้วก็วัดนอกสาขาถ้าใคร มีอะไรให้ช่วยเขาก็จะไปนะครับเป็นคนที่ สายบุญมากนะครับพี่ท่านนี้ก็บอกว่าได้มาจากมือหลวงปู่เลยครับหลวงปู่เนี่ยหยิบให้ นะครับแล้วก็เอามาเลี่ยมก็ได้มาพร้อมกับโคจสิงห์นะครับ โคจสิงห์ตนนั้นก็มีพี่ท่านหนึ่งก็เช่าไปแล้วนะครับ แล้วก็เช่าตัวนี้อีกนะครับ ถ้ามีอีกอย่างหนึ่งที่งาจะฉ่ำได้คือ งานเนี่ยโดนเนื้อตลอดเวลา ทำยังไงถึงโดนเนื้อตลอดเวลาก็คือเขาอาจจะใช้เชือกเนี่ยนะครับเอาไว้ร้อยตรงนี้ ร้อยตรงนี้แล้วก็ทำเป็นห่วง ขึ้นตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นส่วนอื่นๆเนี่ย ก็จะโดนเนื้อก็อาจจะฉ่ำได้แต่ยังไงก็ไม่ฉ่ำ ถึงยุคหลวงพ่อเดิมนะครับ และอีกอย่างหนึ่งก็ต้องดูให้ดีด้วยนะครับว่า เขาทำหรือเปล่าเขาทำเหลืองหรือเปล่า ถ้าเกิดเราเห็นเหลืองๆถ้าเกิดเจ้าของบอกมาว่าเขาเลี่ยมใช้โดนเนื้อมาตลอด เราก็ต้องดูนะครับสมมติว่าตรงนี้นะร้อยเชือก ตรงนี้ร้อยเชือกตรงคอร้อยเชือก ไอ้ตรงส่วนที่ร้อยเชือกสีก็จะต้องแตกต่างจากส่วนที่โดนเนื้อนะครับนี่คือจุดสังเกตนะครับ ถ้าเหลืองทั้งหมดเลย สีเท่ากันทั้งหมด ให้พิจารณาไว้ก่อนนะครับว่าอันนั้นคือเป็นการทำเหลืองทำเก่านะครับ ก็เสือหลวงปู่นี่ก็เล่นยากนะครับถ้าไม่ใช่คนที่แบบ ไว้ใจกันจริงๆนะครับก็เล่นยากถึงคนไว้ใจก็ เล่นหายากถ้าเกิดเป็นแบบนี้ผมก็ไม่เช่าจากคนอื่นนะครับ ตั้งแต่ผมได้มาเนี่ย <coughs> ตัวนี้เป็นตัวที่สองเพราะว่าอีกตัวหนึ่งสองตัวนั้นผมได้มาจากวัดแล้วผมปล่อยให้ไปแล้วปล่อยให้ใครไป ปล่อยให้คนคนหนึ่งไปนะครับไม่เอ่ยชื่อนะครับแล้วก็อีกคนหนึ่งที่อยู่หน้าวัดนะครับหน้าวัดป่าน้ำตกนะครับ แล้วก็เนี่ยแหละครับ ของคนนี้ นะครับ ไม่เช่ามั่วนะครับผมไม่เช่ามั่วถ้าใครได้ไปก็ถือว่าโชคดีนะครับ สวยงามมากครับตัวนี้แล้วมีรอยจานด้วยนะครับบางตัวก็มีรอยจานบางตัวก็ไม่มีนะครับ ยิ่งมีรอยจานเนี่ยยิ่งแพงเลยนะครับตัวนี้นะครับถ้าไปอยู่ในมือของสายงาของเขานะครับ แพงกว่านี้แน่นอนครับแพงกว่านี้แน่นอน อันนี้ผมแบ่งให้ไปแล้วนะครับ แต่ตัวนี้ก็มีคนเช่าบูชาไปแล้วนะครับ ดูนะครับความเก่า อันนี้ จะเหลืองกว่าเพราะอาจจะโดนฝุ่นโดนแดดนะครับแต่ตัวนี้ อยู่ในกรอบเลี่ยมพลาสติกมาตั้งแต่ได้มาเลยนะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ จะเหลืองแต่ว่าไม่เหลืองมากนะครับจะออกฉ่ำๆเหลืองๆนมๆน้ำนมหน่อยนะครับ จะไม่ขาวโอโม่แบบพื้นโต๊ะแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นงานที่แกะมาใหม่ๆเลยนะครับก็จะขาวแบบนี้ครับขาวแบบนี้ ถึงทิ้งระยะไว้สักพักหนึ่งก็จะเหลืองนะครับ แต่ยังไงต้องเหลืองหาดูเหลืองหาดูฉ่ำๆแบบนี้ไว้ก่อนนะครับ แต่เสือหลวงปู่อันนี้คือยุคแรกนะครับรุ่นแรกแต่ก็จะมีรุ่นที่ สร้างที่จังหวัดตากนะครับเป็นเสือยิ้ม เสือที่ดินอะไรนะครับ แบบนั้นก็อาจจะขาวกว่านี้หน่อยนะครับแต่ยังไงก็ต้องดูเหลืองให้เป็นนะครับ โอเคครับวันนี้ก็ ฝากไว้เท่านี้นะครับถ้าเห็นว่ามีประโยชน์ยังไงก็ฝากกดไลค์ก็ยังดีนะครับสวัสดีครับ